เชวงสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับน็อตเนาะในเรื่องของทุนทานนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับกระบวนการแรกนะครับ เรากลับไปดูหุ้นของเราดีกว่านะครับไปดูที่เซ็ตก่อนเลยครับ เอส อี ที เซ็ตตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าในกรณีนี้นะครับเราก็เป็นไปตามแรงนะครับ ไม่ได้เป็นไปตามคาดแต่เป็นไปตามกราฟนะครับ กราฟบอกว่าตอนนี้กราฟ week เริ่มพักตัวนะครับ อย่างค่อนข้างชัดเจนละซึ่งเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะโบรกเกอร์เชียร์หงเชียร์หุ้นอะไรทั้งหนานะครับ บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะมี fund ฟง fund flow อะไรเข้ามานะครับ เราก็ต้องไปดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วกราฟมันบอกอย่างนี้ ผมก็คงขออนุญาตว่าพูดตามกราฟนะครับ จะถูกจะผิดให้กราฟเป็นผู้เฉลยนะครับ ดังนั้นเราไม่เอาอารมณ์มายุ่งนะครับ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่จะเกิดก็คือในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นเลยว่าหุ้นหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ Delta นั่นเอง ดี อี แอล ที เอ นะครับ ในเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และคาดว่าจะไปทำดาวทงดาวเทียมนะครับ แต่คนซื้อเนี่ยอาจจะไม่ใช่กองทุนต่างชาติ แต่เป็นกองทุนไทยนั่นเอง ดังนั้นผมมองว่ากองทุนนี่แหละ พี่กองนี่แหละ ซึ่งมีเงินในประเทศจำกัด เพราะเงินไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยนานแล้วนะครับ จาก fund flow เข้ามาไม่เยอะเลยนะครับ ดังนั้นการที่จะดันเดลต้า ยี่สิบสี่ เด้งนะครับ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ จากระยะเวลาประมาณ เก้า เดือนเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ที่กองทุนจะเป็นผู้ดันขึ้นมานะครับในประเทศเนาะ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่กองทุนขายนะครับ เพื่อหรือจะเอาเดลต้าเข้าเข้าเซ็ตห้าสิบ เพื่อไปพยุงตลาดอะไรก็ตามแต่ในนโยบายของมือที่มองไม่เห็นนะครับ เราก็ต้องมาดูกันว่าเอาละในหุ้นตัวใหญ่ๆ หรือหุ้นที่ตัวอื่นที่จะถูกเทรดทิ้งออกมาเพื่อเพื่อเฉลี่ยเงินนะครับ ไปอยู่ในเดลต้าจะทำอย่างไรนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาสักเดือนสองเดือนมั้งนะครับ ฝากเขาจะเฉลยเนาะ แต่ก็ถ้าเป็นหุ้นที่ดีก็จะเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ต้องดีใจด้วยกับท่านที่ได้มาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ก็พูดตรงว่าไม่ได้ซื้อนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะครับ ในกราฟอาทิตย์นะครับ พี เอส แอล นะครับ พี เอส แอล ทำอะไรนะครับ พี เอส แอล ก็คือหุ้นกลุ่มเดินเรือนะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้ตีไว้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ เขาเต็มที่ก็ควรจะอยู่ที่ แปดบาทแปดสิบสี่ สตางค์แล้วเกิดการพักฐานในรายอาทิตย์นะครับ จากการใช้ฟิโบนัชชีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแรงที่เด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงว่า เอ้ย เขาอยู่ในเขตที่ค่อนข้างจะสูงแล้วนะครับ ดังนั้นก็ก็ต้องดูกันนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเขาย่อตัวลงก็ต้องรอเก็บนะครับ ไม่ใช่ว่าเราดูดูว่าถ้ามาซื้อตอนนี้เรามีความรู้สึกว่ามันสูงไปเสียแล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องรอนิดนึง ถ้าเป็นผมนะครับ ก็ไม่ได้ห้ามอะไร แต่ว่าตอนนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ยอมตกนั่นเองนะครับ การบินไทยครับ การบินไทยเป็นหุ้นที่ตอนนี้นะครับ การท่องเที่ยวแย่มากนะครับ หนี้บานนะครับ แล้วก็เป็นรัฐวิสาหกิจที่หลายคนก็พูดว่าห่วยแตกมาก ก็พูดกันตรงๆนะครับ ดังนั้นก็ก็ดูว่าราคาเขาเตี้ยเร่ดินนะครับ แต่ว่าถ้าคิดจะฟื้นนะครับ ก็จะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่อาจจะฟื้นขึ้นมาได้ในกลุ่มสายการบินทุกตัว ก็จะขึ้นใกล้ๆกันในเวลาพร้อมๆกันนะครับ ต่อครับ บี โอ แอล ครับ ในเรื่องของพวก เกมออนไลน์แล้วก็ดูเหมือนจะมีแง้มๆธุรกิจการทวงหนี้ด้วยหรือเปล่านะครับก็เริ่มมีการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะครับแล้วกราฟก็นิ่งมากดังนั้นมีโอกาสนะครับที่การย่อตัวในครั้งต่อไปก็คือ หกถึงเจ็ด อาทิตย์เนี่ย บี โอ แอล อาจจะย่อไม่เยอะแล้วก็อาจจะไปต่อในระยะที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับอันนี้ตามกราฟนะครับไม่ไม่เอาอารมณ์เข้ามายุ่งเนาะอ่าต่อนะครับ พี ที ครับ พี ที ก็เป็นพวกโปรกงโปรแกรมนะครับ Premier Technology นะครับก็ดูก็เข้าเป็นขาขึ้นนะครับแต่ตรงเนี้ยเขาตัดลงชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอสักนิดนึงนะครับให้ให้ตัดลงเรียบร้อยก่อนอาจจะเป็นสักเส้นแนวสีเหลืองนะครับแล้วก็เก็บได้เนาะต่อครับ เค จี ไอ เลยครับ เค จี ไอ ลงชัดเจนนะครับในเรื่องของโบรกเกอร์นะครับถึงมีจะมีปันผลแต่ว่าเวลาลงก็ ที่เคยเป็นมาก็ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเราดูจากกราฟนะขออนุญาตไม่ฟังโบรกเกอร์แล้วก็ขออนุญาตถ้าผิดถ้าถูกให้คุยที่กราฟนะครับอ่ะ ต่อครับ เค จี ไอ แล้วก็อามานะหะนะครับอันนี้เป็น leasing ขึ้นเลยครับอันนี้ขึ้นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องดู volume เข้าด้วยนะครับแต่ตัวนี้มีการย่อตัวซึ่งทุกครั้งที่มีการย่อตัวนะครับก็ก็จะมีการลงที่ค่อนข้างพักฐานแรงนิดนึงนะครับก็ต้องระวังนิดนึงด้วยนะครับไม่รู้ยังไงเนาะแม็กยีนครับดรนิเวศครับในเรื่องของยีนใครชอบยีนนะครับอ่าค้าปลีกตัวหนึ่งครับที่ตอนนี้มีการพักตัวแต่ราคาไม่ค่อยลงนะครับต่อไปก็จะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจมากๆนะครับอ่ายูวิลลี่ครับเครื่องเพชรครับแหวนเพชรใครชอบนะครับตอนนี้มีการขึ้น นะครับจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะขึ้นชัดเจนเลยเพราะฉะนั้น volume เข้าด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องดูด้วยว่าก็จะมีข่าวดีบางอย่างเช่นการขายของปีใหม่นะครับของขวัญแหวนเพชรปีใหม่อะไรหรือเปล่าหรือกำไรนะครับเราก็ต้องไปดูนะครับตัวนี้เป็นกลุ่มปันผลเนาะอ่าขออนุญาตอ่าอีกสักสองตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอเนาะแลนด์เฮาส์ครับอสังหาริมทรัพย์เนาะอสังหาริมทรัพย์พักตัวชัดเจนนะครับต้องรอนิดนึงนะให้ตัดลงต่ำสุดก่อนนะครับอ่า พี เอส เอช ครับพฤกษาโฮลดิ้ง ก็คงไม่ต้องสืบนะครับพักตัวเช่นกันนะครับเราไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหนเราดูนิดนึงนะครับเอาหยุดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นคลิปสองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ